สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็ม กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินเป็นผุยผง และวินาทีทหารอิสราเอลบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์ยิงถล่มและจับกุมสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์ได้จนถึงขั้นร้องขอชีวิต และอิสราเอลพร้อมรบขั้นสูงสุดเตรียมรับมืออิหร่านวันอิหร่านโจมตีแก้แค้นให้นายพลอิหร่านที่ถูกอิสราเอลสังหารเตรียมของใหญ่มาตั้งประจำการจำนวนมากและเตรียมตอบโต้สวนกลับอย่างรุนแรงมากกว่าเดิมหากอิหร่านเปิดฉากโจมตีอิสราเอล เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่องที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ตรวจการพบว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ประจำการอยู่ในฐานและมีคลังแสงรวมถึงจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับจึงนำมาสู่การชี้พิกัดที่แม่นยำจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำมากๆด้วยนะครับจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีตามภาพที่เห็นเลยนะครับพี่น้องเสียดายที่เป็นภาพขาวดำนะครับที่เป็นภาพสีคงจะมันสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับที่ชอบไม่ให้ผู้รุกรานไม่ให้ผู้ที่ทำร้ายคนอื่นนั้นมาทำไม่ดีต่อเขาสุดท้ายกรรมก็ตามสนองผู้ที่ทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะครับพี่น้องโดยข่าวนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในภูมิภาคซาบคินนะครับควบคู่ไปกับโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในภูมิภาคยาลินและโครงสร้างทางทหารอีกแห่งหนึ่งในภูมิภาคไอตาอันชานะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah อาศัยอยู่นะครับรวมถึงมีจุดปล่อยจรวดและคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลก็ได้โจมตีจุดสังเกตการณ์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่เมืองชีบาด้วยนะครับและนอกจากนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาสถานที่ทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ก็ถูกโจมตีในพื้นที่คาฟาฮัมมัมนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็โจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องซัดตึมซัดตึมแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับใส่ไม่ยั้งจนทำให้ทหารกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพที่เห็นนะครับแหลกเป็นผุยผงเลยทีเดียวและคาดว่าอิฐแข็งยางแตกละเอียดขนาดนี้นะครับร่างของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah คงจะไม่เหลือซากแน่นอนนะครับโดนไปเต็มซะขนาดนั้นหนีไม่พ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าอานุภาพของระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอล ที่มีระเบิดมากถึง 2,000 ปอนด์นะครับก็มีอานุภาพที่รุนแรงมากๆโจมตีไปทีรัศมีใกล้เคียงไม่น่าจะหลบพ้นนะครับพี่น้องโดนไปเต็มๆได้ไปเกิดใหม่เป็นปุ๋ยในดินแดนทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนต่อไปนะครับซัดตึมซัดตึมต่อไปแบบนี้นะครับใส่ไม่ยั้งแบบนี้เนื่องจาก Hezballah นั้นแหว่งเท้าหาเสี้ยนเองนะครับมาช่วยฮามาสทั้งที่ฮามาสเข้ามาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับแล้ว Hezballah ยังมาทำร้ายประเทศอิสราเอลช่วยฮามาสอีกงานนี้ก็ถือว่าทำเวรทำกรรมไว้แล้วก็รับกรรมตามสนองไปเต็มๆแบบนี้นะครับได้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองนะครับงานนี้เพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นวินาทีเดือดนะครับที่ทหารอิสราเอลบุกเข้าจู่โจมเข้าไปในบ้านของผู้ก่อการร้ายที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ในแคว้นยูเดียและสมาเรียนะครับโดยฉากการสู้รบนี้ทหารอิสราเอลนะครับพร้อมด้วยอาวุธครบมือเป็นทีมของเขานะครับบุกบ้านของผู้ก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์และค้นทีละห้องนะครับพี่น้องเพื่อหาสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายที่ต้องการตัวนะครับในพื้นที่แคว้นยูเดียและสมาเรียแล้วก็ได้เปิดค้นทุกห้องนะครับที่คาดว่าจะมีกลุ่มก่อการร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับและสุดท้ายก็ได้ไปเจอกลุ่มก่อการร้ายในห้องห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ยิงปืนออกไปและก็สุดท้ายกลุ่มก่อการร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องดังกล่าวนั้นเห็นว่าสู้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวถ้าสู้ไปก็จะถูกทหารอิสราเอลจับตัวเอาปิดชีพเอานะครับจึงชิงมอบตัวต่อทหารอิสราเอลไปในที่สุดนะครับเพื่อรักษาชีวิตของตัวเองไว้นะครับพี่น้องก็เป็นฉากการสู้รบที่ดูเดือดเลือดพล่านอยู่พอสมควรนะครับเป็นวินาทีระทึกเหมือนกันนะครับที่ทหารอิสราเอลใช้อาวุธประจำกายแล้วก็มีทหารอิสราเอลไม่กี่คนนะครับเข้าร่วมกันเข้าหาตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับซึ่งถ้าไม่ฝึกมาดีแบบนี้ทหารอิสราเอลอาจจะถูกยิงสวนกลับมาก็เป็นได้นะครับแต่ในเมื่อพวกเขาฝึกมาดีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพลำดับต้นของโลกนะครับพวกเขาก็พร้อมรับมือกับกลุ่มก่อการร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องเหล่านี้นะครับและสุดท้ายนำมาสู่การโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายจนสามารถจับเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่บ้านหลังนี้ในแคว้นยูเดียและสมาเรียได้ในที่สุดนะครับและคาดว่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายคนนี้น่าจะนำไปซักถามหาข้อมูลเชลยศึกต่อไปนะครับเพื่อค้นหาข้อมูลทางทหารในการเข้าจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์เหล่านี้ต่อไปนะครับและจะต้องถูกนำไปลงโทษสถานหนักต่อไปแน่นอนนะครับจากผลกรรมที่เขาก่อขึ้นไปทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลประเทศอิสราเอลก่อนงานนี้ก็ถือว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่หลังจากที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ปลิดชีพผู้นำทหารกลุ่ม IRGC นะครับนายพลของอิหร่านดับไปหลายคนด้วยกันและต่อมาอิหร่านโดยผู้นำของอิหร่านนะครับประกาศว่าจะล้างแค้นอิสราเอลนะครับจากนั้นกองทัพอิสราเอลจึงได้ออกมาประกาศลั่นพร้อมเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ครบมือนะครับพร้อมรบระดับสูงสุดเสริมระบบสกัดขีปนาวุธนะครับเตรียมพร้อมรับมืออิหร่านหากอิหร่านเปิดฉากโจมตี โดยกองทัพอิสราเอลระดมกำลังสำรอง และยกระดับระบบสกัดขีปนาวุธ เพื่อรับมือการตอบโต้จากอิหร่าน จากเหตุถล่มสถานกงสุลอิหร่านในซีเรีย จนทำให้อิหร่านเสียนายพลระดับสูงไปหลายคนนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลได้เปิดเผยว่าได้ดำเนินการมาตรการเสริมความแข็งแกร่งของเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศ และเรียกระดมพลกำลังสำรอง เพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันการโจมตีจากอิหร่าน ที่ประกาศล้างแค้นจากเหตุเครื่องบินรบอิสราเอลยิงขีปนาวุธโจมตีสถานกงสุลในกรุงดามัสกัสประเทศซีเรีย จนทำให้นายทหารระดับสูงของอิหร่านเสียชีวิตไป2นายและลูกน้องอีกหลายคนนะครับ โดยสื่ออิสราเอลรายงานว่าอิหร่านอาจจะใช้วิธียิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลโดยตรงจากดินแดนของตัวเองนะครับ แทนที่จะดำเนินการผ่านกลุ่มติดอาวุธแนวร่วมในประเทศใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นเลบานอน อิรัก และเยเมน ซึ่งงานนี้ผู้นำอิหร่านได้ประกาศเองนะครับว่าจะโจมตีตอบโต้ล้างแค้นให้กับนายพลอิหร่านที่ถูกสังหารทางอิสราเอล ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือระดับสูงสุดนะครับ เพื่อไม่ให้อิหร่านมายิงโจมตีประเทศอิสราเอลได้นะครับ โดยมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นเทพนะครับ ทั้งไอรอนโดม แอโร่และอีกหลายรุ่นนะครับ ที่พร้อมรับมือกับขีปนาวุธของอิหร่านเตรียมพร้อมไว้อย่างเต็มพิกัดนะครับ และเสริมมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพื่อสกัดแนวรบทางด้านที่มีทิศทางตรงกับประเทศอิหร่านนะครับ ที่จะยิงมาสู่ประเทศอิสราเอล งานนี้กองทัพอิสราเอลก็เตรียมพร้อมรบอย่างแน่นหนาอย่างแข็งแกร่งแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้อิหร่านมาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ และประกาศกร้าวว่าพร้อมโจมตีอย่างรุนแรงมากกว่าเดิมหากอิหร่านเปิดฉากโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลนะครับ งานนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าอิหร่านกล้าเปิดฉากโจมตีประเทศอิสราเอลหรือไม่ หรือถ้ากล้าเปิดฉากแล้ว อาจจะเห็นการโจมตีครั้งใหญ่จากประเทศอิสราเอลด้วยเครื่องบินรบเทพของอิสราเอลที่มีนะครับถล่มใส่ประเทศอิหร่านหลายลูกก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ฮามาสและ Hezballah โดนในทุกวันนี้นะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆต่อไปขอบคุณมากครับ